พี่น้องมื้อนี้สาวสายอยู่เขาลงโม่แล้วจ้ะเป็นไปตามที่คาดพี่น้องจ้าขึ้นมาปุ๊บนี่ พิกัดบ่มีผิดพลาดพี่น้องจะขึ้นตามสาวสายแต่มื้อเนี่ยสาวสายมาเอาเห็ดไข่พี่น้องพี่น้องมาเมืองเด้อค่ะบ่เสียสาวสายนี่เห็นบ่นี่เนี่ยถ้ามาพิกัดที่สาวสายบอกนะจ้ะเพีย มึงเพีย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 พี่น้องมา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 เพียมาพี่น้องพุ่นน่ะเห็ดตะไคร้เด้อนี่ นี่นี่นี่พี่น้องมึงเพิ่นหัวตะขึ้นนี่ นี่มึงจ้ะนี่นี่นี่เห็ดตะไคร้เด้อนี่จ้ะ นี่ผุนบ่เหลือม พี่พี่พี่น้องอีกโอ้ยเพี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 ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่แต่ดอกกำลังสูงพี่น้องจ้ะเพีย เบิ่ง นี่แต่เห็ดตะไคร้เลยพี่น้อง นี่เดี๋ยวสาวๆสิพาเก็บจากพี่น้องจ้ะไปมาเหลือมเขาเก็บจากจากนี้ไปแล้วเนาะ เห็ดตะไคร้เขาเด้อพี่น้องพุ่นน่ะกำลังงามเลยพี่น้อง โอ้ย ขันท่ามาหมายตามที่สาวๆบอกอะบ่มีพาพี่น้องพาขึ้นมาแบบพระเจ้าบ่ทันได้ขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยพี่น้อง เพียเอาเหลือมึง เฮ้ย เห็ดตะไคร้เด้อพี่น้องนะ ของแท้เลยพี่น้องมีแต่จูมันพุ่นน่ะ นี่นี่นี่มึงพี่น้อง มันหัวตะพ่นจากดินพี่น้อง เพิ่นเพิ่นอยู่ใต้ก้อนหินเด้อจ้ะนี่ กะสิอัน มึง เพิ่นอยู่ใต้ก้อนหินจ้ะพี่น้องมันขึ้นบ่ได้ สาม จูมนี่ พี่น้องมึง งามมาจากเพิ่นบ่ทันได้บานจักดอกเลยพุ่นน่ะ เฮ้ย มึง สะอ่อนบ่พี่น้องมึงนี่ นี่มาเลยมาพี่ พี่น้องเนาะ นี่ ขันมาตามไม้ที่เท้าซ้ายบอกอะพี่น้อง คือว่า เห็ดตะไคร้อะเพิ่นสิอยู่เป็นหมู่เนาะจ้ะเนาะ นี่ โอ้ยงามคัก พุ่นน่ะ นี่หมู่นี่เนาะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งจ้ะ นี่เห็ดตะไคร้เนาะจ้ะเนาะ นี่หมู่อ่าอันนี้สาวสายประท่านนี่หารอบเนาะจ้ะเนาะเอาแต่แค่ที่เขาเห็นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสาวสายพาหาอีกพี่น้องเดี๋ยวเขาหาต่อกันจ้ะ พี่น้องเบิ่งจ้ะต่อจากเห็ดไข่เพิ่นก็สิออกเห็ดปวกติดๆกันคือจังสาวสายบอกอะจ้ะพี่น้อง ไม้ที่สาวสายบอกก็บ่มีภาพเนาะจ้ะพี่น้อง อืมเพิ่นเริ่มจะเฒ่าแล้วเพิ่นเริ่มจะบานแล้วพี่น้องจ้ามึง เอาได้บ่พ่อ
ลองดู เอาไม่ได้ก็ต้องลอง
เอาแต่ดอกที่เอาได้เนาะจ้ะเนาะ คือดอกนี้ได้อยู่นี่ อันนี้เป็นเห็ดอ่า เขาเอิ้นเห็ดอีหยังก่อน
แป้ง
เห็ดข้าวแป้ง
ขาว
นี่จ้ะ นี่นี่ดอกหนึ่งบ่เริ่มเก็บแล้วนะ แล้วเราใส่
นี่เด็กแม่ นี่ได้ปะนี่ นี่ นี่เห็ดไข่กับนี่นี่ ตะไคร้
โอ้ยเห็ดปวกมาพอกันตอนนั้น เถ่าเนาะพี่น้องเนาะ วานนี่สาวๆก็บ่ได้มาเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเห็ดตะไคร้จ้ะเห็นว่าเพิ่นจะเกิดน้ำกันเลย ไม้ที่สาวๆบอกอะพี่น้องบ่มีผ่าจ้ะเห็ดตะไคร้นี่ นี่ถ้าผู้ใดขึ้นมาก่อนก็คือได้เลยเนาะจ้ะแล้วมื้อนี้สาวๆกับเขาป้าสวยเด้อพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้ามีรถจอดเต็มนี่ตัว สาวๆคิดว่าเขาเจ้าน่าจะ ขึ้นเขาเนาะจ้ะเนาะ เป็นตะเน่าเหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ เสียงคนไป
สาม
พี่น้อง มึง เห็ดตะไคร้จ้ะพี่น้อง ว้าย พี่น้องไง ขายังไง มึง ว้ายพี่น้องจ้ะ ว้าย มึง โอ้ นะคะเพิ่นน่ะ ดอกใหญ่คัก พี่น้องจะเห็ดตะไคร้มูนี่สาวๆได้ป่นเลยเด้อพี่น้อง ไปหากันต่อจ้า
สาม
พี่น้องเมืองจ้ะเห็ดดิน เห็ดดินเนาะจ้ะเนาะนี่
นี่ถึงจะเกิด
ดอกกำลังงามพี่น้องจ้ะ นี่ ขึ้นมาเขาแรกแล้วจ้ะมองหน้าจอดรถเลย สาวสายพระท่านได้ไปใส่อยู่จ้ะพี่น้องมาพอเห็ดไข่ มาพอเห็ดไข่แล้วกะ มึงสาวสายสิ เห็นเรื่องเห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่หมูเดียวแล้วจ้ะนี่
สาม
พี่น้องนี่จ้ะสรุปเห็ดไข่หมูมองหันแล้วจ้ะเนาะได้ป่นแล้วพี่น้องนี่หมูเดียวเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละพี่กัดที่สาวสายบอกจ้ะหน้ามองจอดรถเขาลงหมูสาลาแดงมาจ้ะเนาะมือพี่น้องจูมเพิ่น โอเคคลิปนี้สาวสายฝากไว้ซ้ำนี้เนาะจ้ะเนาะสำหรับ เอฟ ซี สาวสายที่สิมาสาลาแดงเนาะจ้ะเนาะมาได้สาวสายอยู่สาลาแดงเนี่ยจ้ะอยู่เขาลงโมเด้อจ้ะเด้อ